ผู้ชมครับแน่นอนที่สุดนะฮะกระแสข่าวจริงๆก็คงไม่ใช่กระแสแล้วแหละเพราะแหล่งข่าวบางที่ยืนยันว่าแป้งขอเวลาติดต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนหนึ่งคุณผู้ชมฮะไปอยู่เมืองนอกจะกลับมาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ วันที่เจ็ดค่ะ
วันนี้เจ็ดผู้ใหญ่จะกลับมาวันที่เก้าแล้วคาดการณ์ว่าหลังจากเก้าถ้าแป้งไม่มีอะไรคาดเคลื่อนแป้งจะขอมอบตัวแต่วันนี้บุคคลคนหนึ่งครับที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามจากช่องแปดเป็นที่แรกและที่เดียวคุณผู้ชมจำชุดหลังห้าคนที่โดนออกหมายจับได้ใช่ไหมครับขาดหนึ่งตัวละครชื่อว่ากัมปนาท
ค่ะ ใช่
หายไปเลยล่าสุดเมื่อวานนี้พี่ทนายความเนี่ยเขาบอกกับเราบอกว่าบอกกับน้องโป้งพงศพัฒน์กัมปนาทจะมาแล้วนะ ปรากฏว่ากัมปนาทมาจริงๆนะครับเป็นการเหมือนแอบสื่อ
ค่ะ
แต่ช่องแปดแอบยังไงเราก็เจอฮะตัดภาพเลยฮะล่าสุดกัมปนาทปรากฏตัวเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เป็นรายสุดท้ายโดยวันนี้ช่องแปดเองได้มีโอกาสเจอกับกัมปนาทนะฮะตัดภาพไปที่โรงพักเลยฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเป็นชุดสืบของตำรวจพัทลุงกับสืบภาคเก้า เขาเองเนี่ยได้มีการคุมตัวคุณกัมปนาทหรือคุณโจ้ซึ่งถูกระบุว่าเป็นคนประสานงาน
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ จริงๆแล้วกัมปนาทเนี่ยจะนั่งอยู่ในซอกสีฟ้า
ใช่
เขาไม่ได้ชี้ลูกศรมาหรือไงเนี่ย
ขาว อยู่
นี่นี่มาแล้วฮะอันนี้คือตอนคุมตัวออกมาก่อนรอบที่หนึ่ง
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เจ้าตัวจะใส่หมวก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับตอนแรกเขาขอตำรวจด้วยนะฮะ เขาขอตำรวจบอกว่าขอหน้ากากอนามัยขอหมวกเหมือนกับเป็นการปิดบังใบหน้าโดยวันนี้เจ้าตัวโดนหมายจับเนี่ยนะครับร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาลซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขังพูดแบบบ้านๆคือช่วยนักโทษ แล้ววันนี้กัมปนาทมาจริงๆครับคุณผู้ชมฮะโดยทันทีที่คุณกัมปนาทเดินทางมาถึงมาพร้อมกับพี่ชำนาญซึ่งเป็นทนายความไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชคุณกัมปนาทเดินทางไปถึงปั๊บเนี่ยเข้าพบพนักงานสอบสวนจะมีชุดสืบของสภ.เมืองนคร เข้าร่วมทำการบันทึกการจับกุมหลังจากนั้นกัมปนาทเนี่ยจะเซ็นเอกสารนะครับโดยเบื้องต้นใช้เวลาสอบปากคำอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงทีมข่าวพยายามจะสังเกตท่าทีของคุณกัมปนาทพบว่าคุณกัมปนาทค่อนข้างกังวลในระหว่างที่อยู่ในห้องสอบสวนคุณกัมปนาทจะขอหมวกแก๊ปและแว่นตารวมถึงหน้ากากอนามัยจากตำรวจเพื่อจะปิดบังใบหน้าและพยายามจะหลบสายตาของนักข่าวซึ่งวันนี้บังเอิญช่องแปดอยู่ที่เดียวเลยด้วย
ค่ะ
มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง นี่ฮะ แต่ก็ต้องบอกก่อนตราบใดศาลยังไม่ตัดสินเขาก็ไม่ใช่คนผิดนะ จนกระทั่งสุดท้ายบ่ายโมงยี่สิบกัมปนาทมาแล้วนะฮะ ตำรวจจะขอนำตัวคุณกัมปนาทออกจากห้องสอบสวนมีตำรวจสืบสวนท่านหนึ่งเดินออกมาขอความร่วมมือบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งสัมภาษณ์นะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงขอสอบให้เสร็จก่อน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ให้ความร่วมมือนี่นี่ฮะจะเห็นชัดหน่อย นี่ ให้คุณผู้ชมดูตัวละครที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้เพราะเมื่อวานนี้พี่ชำนาญซึ่งเป็นทนายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกกับเราบอกไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวทั้งหมดสี่คนเนี่ยอัสซันธนงศักดิ์สืบศักดิ์สุเชษฐ์เขาจะงัดคลิปสู้ในชั้นศาลว่าวันที่แป้งลงมาจากเขาเขาไม่ได้ไปบงการกัมปนาทคือคนสุดท้ายเลยที่ยังไม่ได้ติดต่อจนวันนี้คุณกัมปนาทปรากฏตัว มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณผู้ชมฮะหลังจากที่พิมพ์มืออะไรเสร็จสับเรียบร้อยปรากฏว่าช่วงนี้สำคัญ เขาพากัมปนาทเนี่ยพอพิมพ์มือเสร็จตำรวจคุมออกมาเนี่ยนะครับอีกรอบหนึ่งจู่ๆรีบพาขึ้นรถไปเลย
อืม
เราไม่รู้ไปไหนอ่ะดูบรรยากาศหน่อยนะฮะตอนนี้ฮะตอนเอาตัวขึ้นรถเลยนะฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดไปไวมากแล้วกัมปนาทพอเห็นรถรีบกระโดดขึ้นเลยเนี่ยฮะน้องโป้งพงศพัฒน์เดินตามหลังกัมปนาทนะฮะ คือก่อนหน้านี้กัมปนาทก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่วมกันขับรถวางแผนใช่ไหม
วางแผนประสานงานในการพาเสี่ยแป้งหนีลงจากเทือกเขาบรรทัดในช่วงวันที่
เออ
เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นบุคคลที่ทุกคนคิดว่ายังไม่มอบมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วหายไปเป็นที่เรียบร้อยขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตัวเขาด้วยล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขอหยุดภาพหน้าเขาไว้ชัดๆหน่อยก็ได้นะฮะในมุมที่ตอนโดนสอบ เราเจอกับพี่สะใภ้ของคุณกัมปนาทเราก็ถามบอกพี่เข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไงเนี่ยเพราะเขาเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะพวกหน่วยงานท้องถิ่นใช่ไหม
ค่ะ
คนที่โดนจับนี่คือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานท้องถิ่นหมดเลย
ใช่
ปรากฏว่าพี่สะใภ้คุณมนเนี่ยบอกกับเราบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องได้ยังไงแต่ตัวกัมปนาทเนี่ยบุคคลที่ทุกคนกำลังตามหากันอยู่เนี่ยเขาเป็นคนรักเด็กและที่สำคัญเขาแบบเขาชอบเด็กมากแล้วจะเหมือนกับว่าเวลามีเด็กที่ไหนเนี่ยเขาจะเหมือนกับเข้าไปช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ยอมรับว่าน้องชายเนี่ยก่อนหน้านี้เลยเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นสารวัตรกำนัน
อืม อืม
แต่ว่าดำรงตำแหน่งมาประมาณ สองถึงสาม ปีส่วนที่ประเด็นที่ว่าเข้าไปเอี่ยวกับเสี่ยแป้งอันนี้ขอไม่พูดถึงเพราะก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าคุณกัมปนาทวันนี้มาปรากฏตัวแล้วและจะสู้คดีลองฟังเสียงพี่สะใภ้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณโจเขาเป็นสารวัตรกำนันประมาณสองถึงสามปีแล้วที่ตำบลนี้ อืม แต่เห็นใน Facebook เขาสนิทกันเนาะ อ๋อ
ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆใช่ใช่
ส่วนนี้เราไม่รู้เรื่อง อืมแล้ว
ก็พี่กับบ้านอยู่ต่างหากเนาะไม่ใช่อยู่นี่สิ ใช่ไหม
ค่ะ อย่างวันนี้แบบคุณแม่กับพี่ทราบไหมคะเรื่องที่ว่าเขาไปมอบตัว
ตอนนั้นเลยพี่หันไปตั้งแต่สี่โมงตอนรุ่งนุ ไปขายหมู ให้ผีเนี่ยนี่ปล่อยรถก็กลับไปงานศพด้วย รดน้ำศพเมื่อกี้
ค่ะ อ๋อก็คือแต่ละคนก็ติดธุระเนาะ
เออใช่ใช่ต่างคนก็ต่างทำงานนะ
แต่ว่าเราก็พอรู้อยู่นิดนึงว่าเขาจะไปมอบตัววันนี้ ได้คุยกับเขาไหมอะเขาเครียดไหมคะ
ไม่ได้คุยแต่ว่าไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอกับน้องชาย ปกติเจอกันบ่อยไหมคะพี่แบบก่อนหน้านี้ที่มีก่อนที่จะมีเรื่องนี้
ไม่ ไม่
ก็ไม่ค่อยเจอ คุณแม่เครียดไหมคะพี่ ไม่เครียด
ไม่ดูแม่ไม่เครียด
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้ เอ่อเขาไปมอบตัว
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณกัมปนาทเขาโดนกี่ข้อหานะเขามีหมายจับอะไรบ้างนะเมย์
เขามีหมายจับสองสองหมายจับด้วยกันค่ะหมายจับแรกก็คืออย่างที่บอกก็คือช่วยเสี่ยแป้งหนีลงจากเทือกเขาบรรทัดเนี่ยนะคะในพื้นที่จังหวัดพัทลุงส่วนอีกหมายจับหนึ่งก็คือที่นครศรีธรรมราชที่มีการช่วยเสี่ยแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลด้วย
อืม อ๋อ
เรียกว่าโดนหมายจับในการช่วยทั้งสองต่อเลย
อ่ะขณะเดียวกันกลับมาตรงนี้หลังจากที่วันนี้คุณกัมปนาทมอบตัวแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะสู้คดีต่อ
ค่ะ ค่ะ